สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ก็สิมาผัดกะเพราไก่เนาะค่ะเนาะ มีพริกแห้งพริกสดค่ะ พริกแห้งเราก็สิเอาไปคั่วก่อนเนาะค่ะเนาะให้มันหอมๆ เครื่องปรุงก็มีรสดี มีชูรส มีซอสฝาเขียว มีซอสหอยค่ะ คั่วพริกกันเลยค่ะ คั่วพริกค่ะ คั่วพริกให้หอมๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเอาไปโขลกจ้า ตำพริกเนาะค่ะเนาะ ผัดกะเพราเราก็สิได้หอมๆจ้า เสียงพัดลมค่ะ ใส่พริกสดค่ะ ใส่กระเทียมจ้า โขลกพริกแล้วนะจ้า เสร็จแล้วค่ะ พริกก็โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ก็หั่นแล้วจ้า เครื่องปรุงก็เตรียมไว้แล้ว ลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่พริกลงไปผัดจ้า ใส่พริกลงไปผัด ใส่ไก่จ้า ใส่น้ำล้างครกค่ะ น้ำล้างครก หยอดน้ำอีกนิดนึงจ้ะ ปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะใส่รสดีจ้า ใส่ชูรสค่ะ ซอสฟ้าเขียว ใส่น้ำมันหอยค่ะ หยอดน้ำตาลนิดนึงจ้า หยอดน้ำตาลนิดนึง ทางคือสิเผ็ด อ้อยไก่สุกนะคะเนาะ ชิมรสจ้า ชิมรสก่อน อร่อย อร่อยจริงๆเลย ใส่ใบกะเพราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟจ้า เสิร์ฟจ้า กะเพราไก่เสร็จแล้วค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ